วันนี้จะมาดูแม่ทำ
คั่วกระเทียม
อันนี้คืออะไร
คั่วกระเทียมทำปลาราดพริกเนาะ
สักพักหนึ่งสักประมาณ
ดู
ผัก
ห้านาที แล้วก็เอาพริกลง
อืม
อืมนี่
เอาใบมะกรูดลงแล้ว
เห็นไหม
หอมซอต้นหอมซอย
ต้นหอมซอย
คั่วให้มันหอมหน่อย อืม
อืม
คั่วสักหน่อย
อ้อย
เอาน้ำมะขามกับน้ำตาลมา
ฮะ
นี่
นี่อันนี้คือน้ำมะขามกับน้ำตาลเนาะที่ทำมาไว้อืม
ลานไม่ใช่บ้าน
อาจจะมองไม่เห็นสักหน่อยนะ
ลาน ในบ้านพ่อมึงเหรอเนี่ยรออานอนลาน
เข้าไปดูใกล้ๆนี่ นี่เห็นไหมโอ้ นี่แหละครับปลาราดพริก เห็นไหมฝีมือแม่พร เนี่ย
ตั้งใจเขียน
ให้พรทิพย์
แม่พรทิพย์นะครับแม่พรทิพย์
ไหน
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
อร่อย
อ้อย
อร่อยนะ
ไหนอ้อยไหนอ้อย
ดูนะครับนี่เห็นไหมปลาที่เตรียมที่จะราดเห็นไหมปลาราดพริกเตรียมเอาไว้แล้วครับ
เดี๋ยวมึงนั่นแหละ
นี่เห็นไหมพอมันฟูแล้วเห็นไหม นี่เห็นไหมมันเดือดแล้ว หอมอร่อย หอมหอมหอม เอาเลย เห็นไหมกำลังราดแล้ว
รออารอทาน
ว้าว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  น่ากินไหมล่ะครับผู้ชมท่านผู้ชม
นี่อะไร
เห็นไหมหอม